สวัสดีค่ะครูดานิ dani soap Expert นะคะ วันนี้ครูดานิจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆนะคะ ในการทำสบู่ให้กับเราทุกคนนะคะ คุณเคยทำสบู่กลีเซอรีนไหมคะ เวลาคุณทำสบู่กลีเซอรีนแล้วเนี่ยคุณซื้อเบสจากที่ไหนก็แล้วแต่ที่คุณซื้อหรือแหล่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณซื้อมาแล้วคุณชอบ เวลาคุณซื้อเบสออกมา คุณซื้อเบสจากที่อื่นมาแล้วเวลาคุณมาทำสบู่เนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าวิสบู่ที่เราทำออกมาแล้วเนี่ยทำไมมันผิวเรามันแห้งจังทำไมผิวเรามันไม่ชุ่มชื้นจัง คุณก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการใส่กลีเซอรีนลงไปในเบส แต่กลีเซอรีนมันคืออะไรคะ มันคือ butter มันคือไขมันที่เป็นก้อนๆนะคะ มันคือ butter มันคือเนยไม่ใช่ไขมัน มันคือเนย มันคือเนยชนิดหนึ่งนะคะ ที่คุณไม่รู้ว่าจะละลายยังไง ไม่รู้ว่าจะใส่ในเบสของเราอย่างไง แต่คุณรู้ว่า shea butter เนี่ยมันมีคุณสมบัติเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ถ้าใส่ลงไปในเบสกลีเซอรีนของเรา หรือใส่ลงไปในสบู่ของเราเนี่ย สบู่ของเรามันต้องชุ่มชื้นแน่เลย เวลาเราใช้มันต้องผิวเนียนนุ่มแน่เลย เวลาเราใช้ คุณคิดแบบนั้นหรือเปล่าคะ แต่ปัญหาของคุณก็คือ ฉันซื้อ shea butter มาเนี่ย ฉันจะทำยังไง ฉันถึงจะใส่ในเบสของฉันได้เพื่อเทเป็นสบู่นะคะ ครูดานิบอกอย่างนี้นะคะ เวลาคุณหลอมเบสให้ละลายนะคะ แล้ว shea butter ของคุณมันคือเนยอย่างหนึ่ง เนยจะละลายในอะไรคะ ในความร้อน ฉะนั้นเวลาคุณละลายเบส คุณใส่ shea butter ลงไปเลยค่ะ พร้อมกับการละลายเบส แล้ว shea butter กับเบสมันจะละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีการละลาย shea butter สำหรับผู้ที่ทำเบสกลีเซอรีนนะคะ ละลายไปพร้อมกัน กับเบสที่คุณหลอมนะคะ นี่อัตราส่วนในการใช้มีปัญหามาหาครูดานิอีกค่ะว่าครูคะหนูตัดสินใจใช้ shea butter แต่หนูจะใส่เท่าไหร่ดีคะในสบู่เบสของหนูที่หนูหลอมหนูจะใส่เท่าไหร่ดีคะนะคะ shea butter นะคะ คุณสามารถใส่ได้ 1-3% นะคะ ส่วนมากจริงๆ 100% เลยก็ได้ แต่คุณจะใส่ shea butter 100% ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องสร้างสูตรของคุณเอง หรือคุณจะต้องทำเบสของคุณเอง คุณถึงจะใส่ shea butter ไปได้ 100% แต่ ปัญหาของคุณคือคุณซื้อเบสจากคนอื่นมา แล้วคุณใส่ shea butter เพิ่มลงไป ก็เหมือนคุณซื้อเบสจากที่อื่นมา แล้วคุณ ใส่ผงฟองลงไป เหมือนเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นการที่คุณจะใส่ shea butter ลงไปนะคะ ใส่ในอัตราส่วนน้อยๆก่อนค่ะ คือ 1% ของน้ำหนักเบสของคุณค่ะ 1% ของน้ำหนักเบสก็หมายความว่าคุณซื้อเบสมา 1 กิโล 1% ถึง 1 กิโล 1% ของ 1 กิโลก็คือ 10 กรัม คุณก็ใส่ shea butter ไปก่อนเลย 10 กรัมนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะ ถ้า คุณซื้อเบสจากที่อื่นมาแล้วคุณใส่สารเติมแต่งเพิ่มเข้าไปเยอะ เวลาคุณทำเป็นสบู่มันจะมีปัญหาคือสบู่นิ่มเกินไปสบู่เกิดเหงื่อ นะคะปัญหาพวกนี้มันจะตามมาครูดานี่เลยบอกคุณเลยอยากจะแนะนำคุณนะคะถ้าคุณอยากจะทำสบู่ขายอยากจะทำสบู่ใช้เองแล้วตัดปัญหาพวกสบู่นิ่มสบู่เป็นเหงื่อสบู่ใช้แล้วผิวแห้งออกไปจากวงจรการทำสบู่ของคุณคุณจะต้องทำเบสด้วยตัวคุณเองคุณจะต้องทำสบู่ด้วยตัวคุณเองค่ะแล้วปัญหาพวกนี้มันจะหมดไปแล้วคุณจะได้สบู่ ตาม มาตรฐานที่คุณตั้งไว้นะคุณจะได้สบู่ที่มีคุณสมบัติที่คุณต้องการแบบเต็ม 100% เลยแล้วปัญหาพวกที่ครูดานี้บอกมาคือใช้แล้วผิวแห้งใช้แล้วฟองน้อยใช้แล้วก้อนนิ่มทำสบู่มาแล้วก้อนนิ่มเป็นเหงื่อพวกนี้มันจะหายออกไปเลยนะคะคุณรู้หรือยังคะว่าเวลาคุณทำสบู่แล้วคุณเติม shea butter ลงไปคุณจะต้องเติมในขั้นตอนไหน เติมในขั้นตอนการที่คุณหลอมเบสเลยค่ะใส่ลงไปเลย10 กรัมต่อเบส1กิโลนะคะใส่ลงไปเลยแล้วพอเบสละลายเรียบร้อยแล้วคุณค่อยมาใส่สารสกัดใส่น้ำหอมใส่สมุนไพรขั้นตอนตามปกติเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้ดีๆนะคะที่ครูดานี้มาแบ่งปันให้กับคุณลองเอาไปปรับใช้กับสูตรสบู่ของคุณลองเอาไปปรับใช้กับวิธีการทำสบู่ของคุณนะคะก็นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใครรักครูดานี้ก็กดแชร์กันไปเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย